สวัสดีครับผมนะวันนี้พบกันอีกครั้งครับ ได้ของใหม่มาอีกแล้ว นี่ M M ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบซ่าด้วยนี่มันเพิ่งออกใหม่เลยเขาปล่อยปล่อยมาได้ไม่กี่วันมั้ง เพิ่งเจอเองก็เลยซื้อมาลองดู รูปทรงนี่ ก็เนี่ยกระป๋องเหลืองๆแต่กระป๋องเล็กนะป๋องนิดเดียว M ร้อยห้าสิบซ่า วิตามิน B วิตามิน C แล้วก็ซิงค์ นี่ ที่ที่เอามาลองนี่ผมว่านะ มันต้องเป็นเป็นเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่แบบว่า มีความซ่าปกติมันก็เป็นขวดธรรมดาใช่ไหมอ่าแต่ยุคนี้หลายยี่ห้อก็มาทำแบบ เติมแก๊สเข้าไปอย่างเงี้ยให้มันเออกินซ่าเหมือนเครื่องดื่มของเมืองนอก เรามาดูกันเดี๋ยวว่าอันนี้มันมีอะไรมั่ง นี่ความจุ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร อันนี้ราคา สิบห้า บาท ส่วนผสมอะไรมั่งเนี่ยมี น้ำตาลมีฟรุกโตสไซรัป มีวิตามินซี แล้วก็มีกาเฟอีน โอ้มีหลายอย่างเลยมีวิตามิน บี หก บี สิบสอง โอ้ แวบรูปทรงกระป๋องก็ง่ายๆเลยสีเหลืองเหลืองเหมือนฉลากที่เป็นขวดแก้วอะครับ มีอะไรมีฮาลาลด้วย ผมว่านะให้เดานะรสชาติมันคงจะเหมือน เอ็ม ขวดนั่นแหละแต่เพิ่มความซ่าลงไป งั้นต้องลองนี่ ตรงนี้ นี่ว่า อุ้ย ปึ๊บ ดมกลิ่นหน่อย อืมใช่เลยกลิ่นกลิ่นเอ็มแบบขวดเลย แวบโอ้โห แหม่สีเหลืองดีจัง ดูมีฟองฟัดๆเนี่ยมันต้องซ่า อืม อืม รสชาติ ผมว่ามันจืดนะ ไม่หวานมาก ซ่าก็จริงอะแต่ว่าก็ซ่าไม่มาก ถ้าเทียบกับ อ่าถ้าเทียบกับพวกน้ำอัดลมทั่วไปนะน้ำอัดลมจะซ่ากว่าอันนี้จะซ่าน้อย แล้วก็ไม่ได้หวาน ปกติ M M นี่มันจะหวานมากนะ คือปกติผมไม่ค่อยได้ดื่มไง ว่ามันหวานอันเนี้ยมันจะหวานน้อยกว่า อืม อืม หวานแล้วก็มีติดอะไร ออกเหมือนขมๆนิดๆปลายลิ้น โอเคก็รสชาติก็ไม่น่าเกลียดดื่มได้ครับ นี่ลองไปซื้อดื่มดูเซเว่น เหมือนเดิมวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ